ครับตอนนี้พวกเราก็ปั่นกันมาจนถึงจุดที่เขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำลำพะเพิงหนึ่งนะครับ ซึ่งเส้นทางที่เรามาก็มี เนินชันมีลงมีอะไรเงี้ยแล้วก็ผมถือว่าเป็น stage สุดท้ายที่เป็นทางราบอย่างเดียวมาถึงเนี่ยนะครับก็ถือว่าทุกคนเนี่ยซ้อมกันมาดีแล้วก็ ไม่มีใครลงจากรถอ่าแสดงว่าเป็นการก้าวต่อก้าวเป็นอีกขั้นหนึ่งของเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องของพวกเราครับในการที่เราจะปั่นจักรยานไปท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งบรรยากาศที่เนี่ยดีมากถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวอาจจะไม่ได้ปั่นจักรยานหรืออาจจะขับรถมาข้างในผมเห็นมีรีสอร์ทรีสอร์ทกันเยอะแยะแล้วก็สวยด้วยนะครับผมคิดว่า อากาศดีมาก ตอนนี้เวลาเนี่ย เก้าโมงสี่สิบห้าถ้าเป็นกรุงเทพก็อาจจะช็อกไปแล้วแต่ที่นี่อากาศยังดีอยู่
เส้นทางนี้ก็รอบที่สองของผมนะครับนี่นี่รอบที่สองแต่ว่ารอบนี้เหนื่อยน้อยกว่า
อ่า แต่ตะกี้เห็นจะตะคริวจะกิน
อ๋อมันจังหวะที่ถอดถอดตัวคลิปล็อกอะครับ
อ่า
มันต้องบิดเท้ามาอีกแล้ว
อ๋อพอเกร็งกล้ามเนื้อปุ๊บมา
ใช่ ใช่ครับใช่
อันนี้อาจจะเกิดจากการขาดน้ำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับนะ
เพราะว่ารอบนี้นี่ตั้งแต่ขามาจากปากทางถึงตอนนี้ใช้น้ำไปแค่กระติกเดียว
อ๋อแล้วรอบที่แล้วอ่ะ
จริงๆจริงๆไม่ควรครับรอบที่แล้วสองกระติก
อ่าแต่จริงๆไม่ควรนะครับ
ต้องต้องต้องจิบน้ำไปเรื่อยๆครับ
ค่อยๆเก็บนะไม่งั้นมันจะเนี่ยอาการเนี้ยแล้วก็ปวดหัว
ใช่ ใช่ใช่
อ่านะโอเคงั้นเราไปคนต่อไป เป็นไงครับพี่
ก็ตั้งแต่นั่งดู YouTube มาในวันนี้ได้ได้ประโยชน์ที่สุดแล้ว <laughs> เอาทฤษฎี
ทำไมไม่ซ้อมอ่ะ
ซ้อมพี่ซ้อม
ซ้อมดู YouTube
ก็ดูว่าทุกทุกทุกท่าในการปั่นในคลิปนี่แบบเอามาเลียนแบบได้ประโยชน์ดี
อ๋อโอเคแล้วเป็นไงเส้นทางตตรงไหนที่พี่คิดว่า
ใช่
โหดร้าย
จริงๆ ผมขึ้นเขาเนี่ยโชคดีที่ตัวผอม ก็เลยพยุงน้ำหนักไปน้อย
อ่า อ่า
แต่ว่าพอสักประมาณมันเลยไปสักขึ้นสักระยะหนึ่งอะรู้สึกหนืด
อ่า
เหมือนยางแบนอะไรเงี้ยแบบว่าหนืดมือไม่แบน
แล้วแบนไหม
ยางยังอยู่
<laughs> อยากให้แบนเนี่ย <laughs> ขึ้นเขาแล้วอยากให้ยางแบนจะได้ขึ้นรถ
จะได้ขึ้นรถ ขึ้นรถกลับอ่าแต่ว่าพอพอลงนี่ก็เท่เลย
อ่า
เตรียมท่าลงสวยงาม
อ่ะมาถึงสามคนนี้เป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยครับ
แต่พี่ไก่นี่มาเป็นกลุ่มที่สอง
สองครับ
พี่ไก่พี่ไก่เป็นจอมแกร่งของทีมเราอยู่แล้วฮะ
ตัวขึ้นเขาตัวขึ้นเขา
ตัวตัวขึ้นเขาตัวขึ้นเขา
นักไต่เขานักไต่เขา
นักแต่เขานักแต่เขา
แต่ว่าเขาได้ยาวๆฮะผมผมนี่
อ่า
ช่วงนี้อ้วนไปหน่อยฮะเลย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 ยากนิดนึงแต่ก็แต่ก็มาถึงด้วยขาของตัวเองครับ
อ่า อ่า
ภูมิใจครับภูมิใจภูมิใจ
ปูนเป็นไงครับปูน
รู้สึกว่าจะไม่ใช่นักไต่เขาเลยครับ ขึ้นมาแพ้ความชันมาก พอเจอทางราบมาก็ยังชั่วได้ ชินกับทางราบมากกว่าครับเร่งเร่ง
เรารู้สึกดีนะ
speed ได้มากกว่า
รู้รู้สึกดีกับทางลาด
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะถนัดทางราบมากกว่าทาง ชันเมื่อกี้โอ้โหเกือบเกือบไปแล้วนิดเดียว
เกือบไปแล้วเกือบเดินฮะเกือบเดินฮะ
เกือบแล้วเกือบเดินแล้ว
เกือบเดิน
กัดฟันสู้เอาอีกสักนิดนะอ่ะ
พี่ไก่เป็นไงวันนี้เห็นบอกนอนน้อยด้วยนอนชั่วโมงเดียวเหรอ
นอนชั่วโมงเดียวนอนไม่หลับครับแปลกที่ตื่นเต้น
คนหัวเราะคนหัวเราะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ดัง
วันนี้จะเข้าที่มันไหลของ stage ไหนใช่ไหม
ไม่โอ้ยกดดันกดดันมีพี่พลมาด้วยผมยิ่งกดดัน
เฮ้ยไม่หรอก โอเคอย่างนั้นพักกันก่อนครับ เดี๋ยวเราลุยต่อ